ที่วัดพระบาทน้ำพุกันหน่อยคุณผู้ชมครับปัญหาหลักๆตอนนี้ก็คือเรื่องของเงินต่างๆในวัดที่ยังไม่พอเนี่ยนะครับต่อการที่จะต้องดูแลผู้ป่วย HIV ต่อไปทีนี้เมื่อวานก็เลยมีการประชุมร่วมกันนะครับกับทางพม.ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางในการดำเนินการดูแลผู้ป่วย HIV ครับรวมทั้งภาระปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดวิกฤตศรัทธากรณีของอดีตพระอลงกตเนี่ยนะครับมีรองผู้ว่าลพบุรีคณะสงฆ์ สาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็พม.ร่วมถกปัญหาครับซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเนี่ยพยายามไม่ให้การดูแลผู้ป่วยขาดตกบกพร่องนะครับโดยผู้ป่วยที่อยู่ในอาคารคนทำดีอวดผีเนี่ยก็ประสานมูลนิธิต่างๆนำไปดูแลส่วนผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็จะได้จัดสรรที่ที่เหมาะสมนะครับตอนนี้มีมูลนิธิเนี่ยสี่แห่งด้วยกันจะเข้ามาดูแลมีสิบสามคนนะครับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับขณะที่ผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดเชื้อ HIV ในโครงการธรรมรักษ์นิเวศสองที่อำเภอหนองม่วงนั้นทางพม.จังหวัดลพบุรีกับสสจ.ลพบุรีจะเข้าไปช่วยดูแลครับซึ่งทางพม.จังหวัดเนี่ยก็บอกว่าการดำเนินการย้ายผู้ป่วยเนี่ยครับทีมงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยจะต้องพูดคุยก่อนนะ ไปคุยกับผู้ป่วยทำความเข้าใจเพราะว่าจะต้องพูดถึงเรื่องของที่พักพิงแห่งใหม่มันเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจของเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็อยู่ตรงนี้มานานนะครับทำไม่ได้ในทันทีต้องค่อยๆปรับสภาพไปให้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งทุกอย่างต้องเป็นไปตามความสมัครใจของผู้ป่วยด้วยซึ่งเดี๋ยวต้องมีการนัดวันที่จะไปคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
เราต้องมีการมาพูดคุยก่อนนะเราไม่ได้ทำโดยทันทีนะเพราะว่ามันก็จะกระทบกระเทือนต่อสภาพจิตใจของเขานะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็มองว่าก็ไม่ได้ทำในทันทีนะคะเราก็ต้องค่อยๆปรับสภาพเขาไปก่อนนะคะก็ต้องมา ทำความเข้าใจกันซึ่งหลวงพ่อนะคะพร้อมด้วยทีมของพม.นะคะแล้วก็ทีมของสสจ.นะคะสาธารณสุขเนี่ยก็จะต้องมาคุยกับผู้ป่วยเหล่านี้ก่อนนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ได้เหมือนกับ รับรู้นะคะแล้วก็สร้างความเข้าใจ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องเส้นเงินนะครับท่านบิ๊กเต่าก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีความคืบหน้าการทุจริตเงินของวัดนะครับโดยจะมีการเชิญกลุ่มนักร้องแล้วก็ศิลปินตลกนะว่าตอนนี้กลุ่มนักร้องสี่คนแล้วก็ตลกรวมถึงนักธุรกิจคนหนึ่งนะตอนนี้ติดต่อมาแล้วว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายวันที่แปดกันยายนนี้จะมาพบก็เท่าไหร่วันที่แปดก็วันจันทร์เนาะ
ค่ะ
ส่วนคุณถั่วแระเชิญยิ้มติดต่อมาแล้วเหมือนกัน คุณเจนยานทิพย์เนี่ยยังไม่ได้ติดต่อมาก็ต้องรอดูว่าจะติดต่อมาพบกับเจ้าหน้าที่เมื่อไหร่นะครับ
ทุกคนมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้อง ผมบอกว่าก้อนเงินทุกก้อนเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่วัดที่เดียว มันอยู่กับบริวารทั้งหมดด้วย บริวารที่เข้าไปหาผลประโยชน์ เงินวัดเนี่ยนะ คนที่ให้เนี่ยก็ถือว่าผิดแล้ว คนที่ให้ยืมเนี่ยนะครับ เพราะเอาเงินวัดมาให้คนอื่นยืมเนี่ย ก็ถือว่าผิดแล้ว แต่คนที่ยืมไปเนี่ยจะผิดไม่ผิดขอดู ขอดูเหตุผลและเจตนาก่อน
ท่านก็ได้พูดทิ้งท้ายถึงเรื่องเส้นเงินนะครับว่าถ้าโยงไปถึงใครเนี่ยตอนนี้ก็มีการตรวจสอบปากคำกันตลอดนะแล้วก็คิดว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในเร็ววันนี้ครับส่วนยอดเงินรวมไปถึงกรณีของที่ดินนะบริษัทอะไรต่างๆมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็มีการหมุนเวียนน่าจะเป็นหมื่นล้านแน่นะครับนะผู้เกี่ยวข้องน่าจะมีกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ